ชิ้นนีวกินไม่ได้แต่คกินได้ขมไม่เฉยตัดชิ้นใหม่ตัดชิ้นใหม่ตัดชิ้นใหม่กันไม่อันนี้อร่อยแล้วเอาน้ำเอาน้ำซุปมทุนตามผมนะคะครับ one t r e e พตายไหนทำไมเนวนน้ำ เนี่ยก็โหอมันนิ่มอ่ะมันมันไมหน่าแดงเลยมันใจกินความอะไรไม่ได้ใช่ไหมเผือมันนิ่มเพชรแต่เรากินได้บอกความรู้สึกนะยกยกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเดียวเดียวฝรั่งจินหมดรสชาติ รสชาติมันจะมันนิ่มอ่ะนิ่มมอโหนไม่อะไรที่มันนิ่มๆเอาพริกใส่ด้วยเอาพริกใส่ด้วยเน่เน่เน่ดูดูโปรเฟชชั่นอลเขาจะกินนี่นะไม่ต้องคิดมากเลยไม่ต้องนับด้วยลูกเคยลูกเคยไหมมึงนะอมาดูตัดทำไมวัวน่ะเนื้อวัว ยกโป้พ่อมัวน่อันนั้นเห็นไหมติดใจแล้วบอดเอ้ยบอดอันนี้อะไรอ่ะเนื้อลงมันกันนะเห้อเนื้อไปอันนี้เนื้อมันไปอะไรไปอะไรลุกขาอ้ย